อันยองค่ะ กลับมาพบกับคุณโซอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวกระเป๋าค่ะ วันนี้จะมารีวิวในใบที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ก็ยังคงเป็น Chanel เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะกระเป๋าใบที่ สิบเอ็ด ของคุณโซนะคะ ใบ Chanel ใบนี้ก็จะเป็นใบล่าสุดเลยนะคะ ที่คุณโซซื้อมานะคะ ก็เคยถ่ายคลิปไปทีหนึ่งแล้ว แล้วก็สัญญาว่าจะมารีวิวนะคะใบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสี Dark Blue นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะแบบ มีความโดดเด่นนะคะ แตกต่างกับใบที่คุณโซมีเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูสาย นี่ แล้วก็ยังมี สายหิ้ว ตัวนี้นะคะ มาชมด้านในกันดีกว่านะคะ วันนี้เสียงคุณโซจะไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกว่าจะป่วย นี่นะคะด้านใน เปิดมาจากตัวแพ็คด้านนี้นะคะ ตรง ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่อง ช่องใส่ของด้านนี้นะคะ แล้วก็ พอเปิดตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะมีช่องใหญ่ แล้วก็ช่องซิป แต่ที่พิเศษก็คือจะเพิ่มตัวช่องตรงนี้อีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ ดูใกล้ๆนะคะ กำลังเห่อกับใบนี้ทีเดียวเชียวนะคะ เพราะว่าเป็นใบล่าสุดที่ซื้อก็จะถือค่อนข้างบ่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยบ้าเห่อเท่าไหร่เลยนี่นะคะ จะถือแบบ คล้องแขนแบบนี้ก็ดู ก็ดูชิคดีนะคะ หรือว่า บางคนจะชอบแบบสะพาย ก็ ก็เก๋ทีเดียวนะคะ นี่ค่ะกระเป๋า ใบที่ สิบเอ็ด นะคะของฮุนโซนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับการรีวิวกระเป๋าของฮุนโซค่ะสำหรับวันนี้ Have a good evening ค่ะ Bye.